สำคัญมากนะครับ พอแวะมาเรื่องการเงินเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปคุยประเด็นของปิโตรนาสกับ เอสอาร์ที กันหน่อยหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปสรุปผลของน้องก้องสมเกียรติจันทรากัน เอสอาร์ที เนี่ย เจอปัญหาใหญ่แล้วก็หนักมาก ในช่วงปี 2021 line up ของพวกเขา ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับ คือเปลี่ยนแปลงในที่นี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชัดเจนตรงที่ว่าการได้ตัว รอสซี่มาอยู่กับทีม แน่นอนทีมตั้งความหวังไว้สูงว่ารอสซี่จะทำผลงานได้ดีหรือเป็น reference ในการเก็บข้อมูลให้กับทีมได้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว วาเลนโต รอสซี่ไม่สามารถที่จะทำผลงานที่ดีได้ ดังนั้นครับ ผลงานของทีมในปีนี้ก็ต้องไปฝากความหวังไว้กับฟรานโก มอร์บิเดลลี่ พอมอร์บิเดลลี่เนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บ พอเขาบาดเจ็บขึ้นมานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มอร์บิเดลลี่เองอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่หัวเข่าซ้ายก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดตอนนี้ ทีมต้องเลือกใช้นักบิดที่เป็นนักบิดทดสอบของยามาฮ่า มาลงแข่งขันแทน คาร์ล ครัทชโลเองก็ล้างสนามไปนานความฟิตไม่ถึงต้องเรียกความคุ้นเคยของรถแข่งอีก มันก็เลยทำให้ สถานการณ์ของปิโตรนาสยามาฮ่า เอสอาร์ที เนี่ย ระส่ำระสายไปอีกนะครับแถมการประกาศแยกทาง กันครึ่งสัญญาของมาริกเบียเลสกับยามาฮ่า ก็ยิ่งทำให้ ตลาดนักบิดโดยเฉพาะในฝั่งของยามาฮ่าเนี่ยโหรวนแบบรวนสุดๆนะครับ ยามาฮ่าเองยืนยันแล้ว แต่ยังไม่ได้ประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการนะครับพวกเขาพร้อมที่จะผลักดันฟรานโก มอร์บิเดลลี่ขึ้นไปบิดให้กับทีมโรงงานในฤดูกาลหน้า เคียงข้างกับฟาโบ กวาตาโร ก็เลยทำให้ เอสอาร์ที จำเป็นจะต้องหา line up ใหม่ทั้ง2คนเลยนะครับ ทีนี้ข่าวของ เอสอาร์ที เป็นยังไงครับ เอสอาร์ที เบื้องต้น พวกเขาจับตามองแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ราอูล เฟรนเดส ซึ่งเป็นดาวรุ่งของ KTM Ajo นะครับแต่ KTM ไม่ยอมฮะ ไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไว้นานเดี๋ยวจะไปซ้ำรอยกับเคสของฮอร์เก้มาติน ที่เสียให้กับดูคาติไป KTM จับราอูล เฟร์นันเดสเซ็นสัญญา เพื่อที่จะโปรโมทขึ้นไปสู่การแข่งขัน MotoGP ฤดูกาลหน้ากับ Tech 3 KTM บิดกับเรมี่ การ์ดเนอร์ในฤดูกาลหน้า และดูเหมือนว่าราอูล เฟร์นันเดสเองก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ว่าตัวเขาเองอยากที่จะลงแข่งใน Moto2 อีกสักปีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับทีมพยายามผลักดันเพื่อที่จะเป็นการกีดกันไม่ให้ Yamaha นั้นเปิดเกมบุกเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากนั้น อีกคนหนึ่งที่ Yamaha กับ SRT อยากได้มากๆแล้วก็มีข่าวรายงานก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาบรรลุสัญญาแล้วเรียบร้อย นั่นคือมาโก เบเซคี แต่ข่าวออกมาแค่วันเดียว ผู้จัดการทีม ของ VR46 หรือว่า Aramco Racing Team VR46 ที่จะเปิดตัวใน Premier Class ในฤดูกาลหน้าเป็นครั้งแรก ออกมาประกาศชัดเจนว่ามาโก เบเซคียังคงเป็นตัวเลือกแรก ของ VR46 ที่จะเอามาจับคู่กับลูก้า มารินี ดังนั้น ตรงนี้เนี่ย การให้สัมภาษณ์ของทั้งรอสซี่แล้วก็ผู้จัดการทีมของ VR46 มันตอกย้ำชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยตัว เด็กฝึก ที่เป็นลูกหม้อของพวกเขาออกไปให้กับ SRT อย่างแน่นอน แล้วยังไงครับ SRT ตอนนี้ระส่ำมาก เรื่องแรกการหา line-up ในปีหน้า ปวดหัวครับ และทีนี้ข่าวลือของพวกเขาเป็นยังไงข่าวลือออกมา รายงานเมื่อวานนี้ ว่า SRT เตรียมผลักดันนักบิดดาวรุ่ง ขึ้นมาจากรุ่น Moto3 เลยนะครับนั่นก็คือดาวิน บินเดอร์ cross ข้าม Moto2 แล้วก็ขึ้นมาบิดใน MotoGP ให้กับทีมของพวกเขาเลย ในฤดูกาล 2022 ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็จำเป็นจะต้องหา line-up อีกคนหนึ่งเข้ามาหากข่าวลือเป็นจริงนะครับ ดังนั้นก็เท่ากับว่าพวกเขามองข้ามเจค ดิกสัน มองข้ามซาวี วีเอเฮรวมไปถึงอีกคนนึงนะครับนั่นคือจอห์นแม็กฟีที่บิดอยู่ใน Moto3 ซึ่งเป็น teammate ของดาริน บินเดอร์ พอสถานการณ์เป็นเช่นนี้ครับระส่ำระสายมาก Yamaha อัปเดตล่าสุด มีรายงานว่า Yamaha ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับ SRT จากเดิมที่ในปีนี้นะครับได้ใช้รถแข่งสเปคโรงงาน1คัน และ A สเปค1คัน พวกเขาจะได้รับข้อเสนอใหม่คือใช้รถแข่ง Yamaha M1 B Spec 2 คันในฤดูกาล 2022 เหมือนถอยกลับไปเริ่มต้น เหมือนถอยกลับไปเริ่มต้นในปี 2019 เลย ก็จะได้ใช้รถแข่ง B Spec นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนการลดระดับของทีมลงไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่สำหรับปิโตรนาส ยามาฮ่า SRT แถมข่าวหนึ่งที่รายงานออกมาแล้วก็ น่ากังวลมากสำหรับรัสลันลาซารีนะครับ motorsport.com ซึ่งเป็นสื่อ motorsport ที่เกาะติดรายงานข่าวเรื่องนี้ก็ เผยแพร่ข้อมูลว่า ปิโตรนาสซึ่งเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ ของประเทศมาเลเซีย นะครับเอาง่ายๆเขาเป็น แบรนด์ผู้ผลิตน้ำมันประจำชาติของมาเลเซีย เตรียมที่จะ ถอนสปอนเซอร์จากการเป็น title sponsor ให้กับ SRT นะครับคือถ้าถอนตรงนี้เนี่ยเราอาจจะยังเห็นปิโตรนาสยังอยู่กับ SRT อยู่นะไม่ได้หมายความว่า ออกไปแล้วแบบออกไปเลยคือ ในการทำโฆษณาหรือว่า ทำการตลาดนะครับอยากให้เข้าใจอย่างนี้คือมันจะมีแพ็กเกจที่แตกต่างกันทุกคนมองภาพไม่ออกนะครับการที่มีชื่ออยู่ใน ชื่อแบรนด์ของคุณอยู่ในทีมเนี่ย ในชื่อทีมเลยเขาจะเรียกว่า brand title sponsor คือ เป็นชื่อทีมแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ ไปในตัวนะครับลักษณะอย่างเช่น Aramco อย่างเงี้ย Aramco Racing Team VR46 คือซื้อแพ็กเกจใหญ่สุดนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ ด้านการตลาดมากที่สุด ทีนี้ทีมก็อาจจะลดระดับลงมาเหลือเป็น SRT Yamaha อย่างเดียวไม่มี ปิโตรนาส Yamaha SRT แต่ก็ยังคงมี สติกเกอร์ของปิโตรนาส แปะอยู่ในทีมอาจจะจุดนั้นจุดนี้แค่เพียงว่าลดงบประมาณลงมา ความเป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นไปในทางนี้ คือปิโตรนาสเอง ถ้ามองว่าพวกเขาจะทิ้ง SRT ไปเลย ซึ่ง SRT เนี่ยเป็นทีมแข่งประจำชาติของพวกเขาเลยนะครับในศึก World Grand Prix น่าจะไม่ทิ้งแบบ ตัดขาดนะครับน่าจะแค่เพียงว่า ลดแพ็กเกจสปอนเซอร์ลงมาให้ต่ำลง ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเองก็จะมีงบในการทำทีมน้อย มีเงินไปจ่ายค่าเหนื่อยนักแข่งน้อยหรืออีกนัยยะหนึ่งเป็นการบีบบังคับให้รัสลันลาซารีและก็ SRT พยายามหาสปอนเซอร์รายใหม่เข้ามาเป็น brand title sponsor ให้ได้อาจจะไม่ได้เงินสูงเท่ากับปิโตรนาสแต่ ก็จะมีเม็ดเงินมากพอที่จะทำให้พวกเขาทำทีมต่อใน MotoGP ได้ เมื่อมีข่าวเรื่องการเงินเรื่อง Financial เข้ามา motorsport.com รายงานอีกว่าในฤดูกาล 2022 SRT หรือว่า Sepang Racing Team เตรียมที่จะลดขนาดของทีมลงนะครับจะยกเลิกโปรเจกต์ ของการแข่งขันในรุ่น Moto2 แล้วก็ Moto3 คือทิ้งทีมตรงนั้นไป จะไม่ทำทีมตรงนั้นแล้วเพื่อที่จะพยุงแล้วก็รักษาโปรเจกต์ MotoGP เอาไว้ให้ได้ในฤดูกาล 2022 เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นปัญหาด้านการเงินที่ ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องปวดหัวครับ แน่นอนคุณอาจจะหาสปอนเซอร์ใหม่ได้แต่ ด้วยตัวเลขทางการเงิน ต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เทียบเท่ากับสปอนเซอร์รายใหญ่ที่ป้อนเม็ดเงินขนาดใหญ่ให้กับคุณในการทำงานต่างๆอยู่แล้ว ทีนี้มาย้อนดูความสำเร็จแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของ SRT บ้าง SRT พวกเขาเริ่มต้นที่ ส่งทีมเข้าสู่การแข่งขันใน World Grand Prix เนี่ย ก็ต้องย้อนไป ในปี 2015 นะครับ 2015 เนี่ย SRT ส่งทีม เข้าร่วมการแข่งขันในรุ่น Moto3 หลังจากนั้น 1 ปีครับก็ตัดสินใจขยายทีม ส่งทีมเข้าสู่การแข่งขันในรุ่น Moto2 ด้วย SRT มาเฉิดฉายจริงๆในปี 2019 ขยับขึ้นสู่ Premier Class ครั้งแรกครับด้วยการร่วมงานกับ Yamaha ในฐานะของทีม Satellite ภายใต้การสนับสนุนโดยปิโตรนาส ก็ใช้ชื่อว่าปิโตรนาส Yamaha SRT นั่นเท่ากับว่านี่คือแพ็กเกจใหญ่ของพวกเขาในด้านการตลาด โดยที่ปิโตรนาสเนี่ย มาเป็นชื่อทีมร่วมเลยนะครับ ในปีนั้น พวกเขาเปิดตัวร้อนแรงมากนะครับใช้ฟาบิโอ กวาตาโรแล้วก็ดึงแชมป์โลก Moto2 ในปี 2017 อย่างฟรานโก มอร์เนลลี่มาร่วมงาน ดึงมอร์บิเนลลี่มาจากรถแข่ง Honda ใน Mark VDS ในยุคนั้นเนี่ย มอร์บิเนลลี่ทำผลงานไม่ดีเลยนะครับก็ย้ายมาร่วมงานกับSRT แล้วก็ ทำผลงานได้ดี ในปีนั้นครับกวาตาโรใช้รถแข่ง B-Spec สร้างผลงานโดดเด่นมาก ขึ้นโพเดียมทั้งหมด 7 ครั้งอ่ะ กับรถ B-Spec นะ แล้วก็คว้าโพมาได้ถึง 6 ครั้ง ถึงขนาดที่ทำให้มาร์ค มาร์เกสออกมาชื่นชมว่า กวาตาโร่นี่แหละจะเป็นหนึ่งในคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกในอนาคต ขยับมาในปี 2020 ครับ SRT มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเพิ่มขนาดแพ็กเกจ ที่ได้การ support จาก Yamaha มากขึ้น การให้สัมภาษณ์ของรัสลันลาซารีน่าสนใจอย่างหนึ่งว่าเขาคุยกับ Yamaha เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ partner Yamaha แต่เขาเป็น customer คือเป็นลูกค้า จ่ายเงินเพื่อซื้อรถ เอามาขี่นะครับดังนั้นในปี 2020 SRT ได้ใช้รถสเปคโรงงาน 1 คัน ทีมตัดสินใจส่งให้ฟาบิโอ ควาตาโรได้ขี่ และ M1A Spec อีก 1 คัน ทีมให้ฟรานโก มอร์บิเนลลี่เป็นคนขี่ นะครับ สองคนนี้ช่วยกันคว้าชัยชนะให้กับทีมมาครองได้คนละ 3 ครั้ง รวมเป็น 6 ครั้งนะครับ และมอร์บิเดลลี่เองก็เป็นรองแชมป์โลกนะครับเป็นรองจากโจอันเมียเพียงไม่กี่แต้มเท่านั้นเอง SRT เนี่ย เป็นทีมที่มีนโยบายอย่างชัดเจนคือใช้ทีมใน Moto2 แล้วก็ Moto3 เพื่อผลักดันให้ก้าวขึ้นสู่ MotoGP ให้ได้ แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีนักแข่งที่ขึ้นมาจากโครงสร้างนี้ของพวกเขาเพียงคนเดียวที่จะได้ก้าวขึ้นสู่การแข่งขันใน MotoGP ร่วมกับ SRT จริงๆในปี 2022 ถ้าข่าวลือเป็นจริง นักบิดคนนั้นก็คือดาวรุ่งชาวแอฟริกาใต้ครับดาริน บินเดอร์ ก็ต้องมาติดตามดูในเรื่องนี้นะครับ คือสถานการณ์ของ SRT มัน กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ เพราะว่าการยกเลิกสัญญาของ Maverick BLS เนี่ยมันทำให้พวกเขาถูกบีบบังคับว่าจะต้องปล่อยตัวฟรังโก มอร์บิเดลลี่ ให้กับทีมโรงงานไป ซึ่งแน่นอนว่าลินยาวิทเองก็มาออกมาประกาศชัดเจนว่าต้องการผลักดัน มอร์บิเดลลี่ให้ขึ้นมาบิดในทีมโรงงาน ส่วน SRT ก็จำเป็นจะต้องหา line-up ใหม่ทั้ง2คน เป้าหมายเดิมของพวกเขาอย่างราอูเฟร์นันเดสหรือแม้กระทั่งมาโกเบเซคีเองก็ แน่นอนว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่ได้บิดให้พวกเขาแล้วเฟร์นันเดสเนี่ยชัวร์แล้วคือเซ็นสัญญา KTM ขึ้นไปกับ Tech 3 ส่วนเบเซคีก็ VR46 ไม่น่าจะปล่อยตัว ทีนี้ก็ต้องมาติดตามดูครับว่า ท้ายที่สุดแล้วบทสรุปเรื่อง สัญญานะครับเรื่องสัญญาของปิโตรนาสกับ SRT เนี่ยพวกเขาจะถอนงบประมาณมากแค่ไหน จะถอนลงมาเป็นเพียงแค่โอเคเป็นสปอนเซอร์ ที่ติดอยู่ตามเสื้อแต่ไม่ใช่สปอนเซอร์ที่เป็น brand title หรือท้ายที่สุดแล้วจะถอนออกมาทั้งหมดเลยถ้าถอนออกมาทั้งหมดเนี่ยโอ้โหวิกฤตเลยนะครับ SRT แต่ก็ภาวนาผมก็ยังเชื่อว่า SRT ไม่น่าจะถูกปิโตรนาสทิ้งไปแบบ ทิ้งเสียทีเดียวครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย SRT เนี่ย ก็เป็น ทีมที่เป็นสัญชาติมาเลเซียแล้วก็แยกออกมาจากเซปังในการบริหารงานนะครับ แถมเซปังเองปิโตรนาสก็ถือหุ้นส่วน อยู่เกินกว่า 50% ตรงนี้ก็ต้องมาติดตามกันดูว่าสถานการณ์ต่อไปตรงนี้ของปิโตรนาส SRT จะเป็นยังไงจากทีมที่เริ่มจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมใหญ่ ทีมหนึ่งของ MotoGP แล้วพวกเขาจะต้อง drop ตัวเองลงไป เป็นทีม ที่เล็กลงมาและก็เริ่มต้นใหม่ด้วยการหานักบิดดาวรุ่ง แถม แคมเปญแพ็กเกจที่จะได้จาก Yamaha ก็ต้องถอยกลับไปเป็นรถแข่ง B Spec ทั้ง2คันในฤดูกาลหน้า ตรงนี้มันยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับแต่เป็นรายงานข่าวที่มีความเป็นไปได้สูง ว่าจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ก็ต้องมาติดตามกัน
Audio Jungle.